มันทำตัวไม่น่ารักเราซะเลยอ่ะ พี่อยากให้เราอยู่ห่างๆนะ
ถ้าผมได้เป็นเจ้าของบ้านและที่ดินผืนเนี้ย ก็คงดีอ่ะ หรือไม่งั้นน่ะ พี่จีได้ก็ยังดี
ถ้าเป็นอย่างที่นายบอกก็ดีอะสิ
พี่จีก็หัดเอาอกเอาใจพี่โอกเขาบ้างเด้ ไม่ใช่จะเข้าข้างผมอย่างเดียวอ่ะ เผลอๆประเหมาะเคราะห์ดีอ่ะอาจจะได้เป็นผู้คุณผู้หญิงของบ้านสนสถานก็ได้
ในโอ่งเขาไม่ได้รักฉันหรอกนะเพราะฉันแก่กว่าเขาด้วยหนึ่งปีเต็มๆแต่อย่างน้อยที่สุดเนี่ยถ้าในโอ่งเขาฉลาดเขาไม่สมควรที่จะทำให้ฉันต้องโกรธเขา
ทำไม
ก็เพราะว่าฉันเนี่ยนะสามารถทำให้เขากับน้องสาวของเขาอะต้องอับอายขายหน้ายิ่งกว่าเอาปี๊บมาคลุมหัวซะอีก ใครอะ
หรือเราหูแว่วไปอะ
คุณแม่ตื่นหรือยังแม่ผิน
ตื่นแล้วค่ะ อ่ะแม่ผินทำไมไม่อยู่ดูคุณยายล่ะเดี๋ยวคุณยายเรียกหาใครแล้วไม่มีใครคุณยายก็จะมาว่าคุณแม่ได้ว่าไม่รู้จักสั่งคนรับใช้ให้อยู่รองมือรองเท้ารับใช้ท่าน
พิมไปดูคุณแม่ปะ ตรงนี้ให้จุกเขาดูแลกันแล้วกัน
ค่ะ
เออ แล้วแวะไปตามยายแอะสิทำไมไม่ลงมาสักที
ค่ะ อ๋อมาพอดีเลยค่ะ แอะมาทานข้าวมาแล้ว นี่โจ้ไปขยับเก้าอี้ให้น้องสิลูกไป
เชิญเชิญ นั่ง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 
ทำไมวันนี้ลงมาช้าละจ๊ะแอะ เป็นอะไรหรือเปล่าทำไมหน้าซีดๆ
มีอะไรหรือเปล่าลูก
ไม่มีอะไรค่ะ
แอะ แอะเป็นไรอะบอกพี่ได้ไหม
แอว่าจะบอกพี่โองตั้งหลายครั้งแล้วค่ะ แอว่าที่บ้านสนสถานของเราอะชักมีอะไรชอบกลแล้วนะคะพี่โอง
อะไรชอบปน ไอ้เสียงหมาหอนที่แอ๊บอกยังไงก็ไม่รู้ตั้งแต่ที่เรามาคืนแรกน่ะเหรอ
ไม่ใช่แค่นั้นนะคะพี่โอง ตอนกลางคืนเนี่ย แอได้ยินเสียงฝีเท้าคนเดินมาที่หน้าห้องของแอ พอแอเปิดประตูออกไปอะก็ไม่เห็นมีอะไรเลยอะ
หูแว่วไปเองหรือเปล่า
แต่แอเห็นเงาคนที่หน้าต่างด้วยนะคะพี่โอ่ง
อ่ะแล้วเสียงที่ประตูอ่ะ
ก็นั่นน่ะสิคะ
แอะ พี่คิดว่านะมันไม่มีอะไรหรอก
นี่พี่โอ่งหาว่าแอหูฝาดตาฝาดไปเองงั้นเหรอคะ แอนอนไม่หลับมาแล้วตั้งหลายคืนแล้วนะคะ แอขอยืนยันว่าแอได้ยินเสียงฝีเท้าคนเดินที่หน้าห้องแอจริงๆค่ะ
อืม ถ้างั้นเราควรจะบอกกับคุณพ่อนะ
แอไม่กล้าหรอกค่ะ หมู่เนี้ยคุณพ่อทำหน้าขรึมอยู่เรื่อยเลยอะ ยิ่งย้ายมาอยู่บ้านนี้นะคะคุณพ่อยิ่งทำหน้าขรึมเข้าไปอีก
เออยอดไปพบตาจวงกับยายนวลตามที่ฉันสั่งเลยยัง
ไปแล้วครับท่าน
เราได้ความว่าไง
เออ ตาจวงเขาบอกว่า คุณสนธยา อยากจะกลับมาที่ตึกใหญ่เหมือนเดิมอะครับท่าน
ไม่ได้นะไม่ได้ ยอดต้องไปบอกตาจวงกับยายนวลนะ ว่าไม่ให้คุณสนมาที่ตึกใหญ่เด็ดขาดเลย จะให้ใครเห็นไม่ได้
ครับครับครับท่าน
ถ้าพี่โอ่งไม่เชื่อแอแล้วใครที่ไหนเขาจะเชื่อล่ะคะ
ไม่ใช่ไม่เชื่อแต่แอปพูดเองไม่ใช่เหรอถ้าแอปไปเรียบเคียงถามเด็กจุกกับแม่ผินแล้วอ่ะ ไม่มีใครได้ยินเสียงเลยอ่ะ
เสียงเดินนั่นน่ะมันอยู่แถวห้องแอร์นี่คะ
ก็นั่นนะสิพี่ถึงได้สงสัยไงว่าทำไมมันจะต้องไปป้วนเปี้ยนแถวห้องแอะ เออแล้วเสียงเดินนั่นน่ะมันหนักหรือเบาอ่ะ เสียงเป็นคนในบ้านหรือเปล่า
แอร์ไม่รู้หรอกค่ะเสียงเดินมันจำกันได้ง่ายๆหรอคะ
อืม หรือว่าจะเป็นขโมยอ่ะ แต่มันก็ไม่น่าหลุดพ้นสายตาแขกยามในบ้านได้นี่ ถ้ามันปีนเข้ามาทางด้านหลังเนี่ย คุณพ่อเขาเลี้ยงสัตว์ไว้ตั้งเยอะแยะอ่ะ มันไม่น่าปีนข้ามกรงสัตว์เข้ามาได้นะ
หรือจะเป็นผีคะ
ผีเนี่ย มันไม่ได้ เพราะผีไม่มีตัวตน มันไม่จำเป็นต้องใส่รองเท้าเดินมันลอยไปลอยมามันเหมือนลมนั่นแหละ